สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวก็จะมาถอด สิบ บทเรียนสู่ความสำเร็จในการทำแบรนด์น้ำหอมนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นความสำเร็จนะคะของน้ำหอมกัลยานะคะที่ มิวเนี่ยได้ก่อตั้งมานะคะ สี่ ปีแล้วนะคะ ก็จะมาถอดบทเรียนให้กับผู้ที่กำลังจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ หรือว่าผู้ที่กำลังจะทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะสำหรับ สิบ บทเรียนนี้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือจงอย่าโกหกลูกค้าค่ะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะ สิ่งอะไรที่เราพูดไปแล้วเนี่ยมันก็จะจดจำอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ สวัสดีโลกโซเชียลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโกหกลูกค้า เพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยลูกค้าหาได้หมดเลยนะคะ ลูกค้ามาเปรียบเทียบกันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นกฎข้อแรกเลยนะคะ บทเรียนข้อแรกเลยก็คือห้ามโกหกลูกค้านะคะ ข้อที่สองต่อไปนะคะ จงเลือกทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็สิ่งที่รักนะคะ เพราะว่าการทำธุรกิจนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องลงทุนทั้งเวลา ลงทุนทั้งเงินนะคะ และระยะเวลาในการทำธุรกิจเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาวนานนะคะ ไม่มีใครนะคะที่จะประสบความสำเร็จภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ คุณต้องลงแรง ลงทุน ลงทุกๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจงทำในสิ่งที่คุณรักและชอบ เลือกทำในสิ่งที่รักและชอบนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ รักแบรนด์เท่ากับรักตัวเองนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าการทำแบรนด์น้ำหอมหรือการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยคือการที่เอา หน้าตาของเรา คือการที่เอาชื่อเสียงของเราเนี่ยไปผูกติดกับแบรนด์นั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำให้แบรนด์แทนตัวตนของเราเนี่ยก็คือจะต้องวางคอนเซ็ปต์แบรนด์ให้ดี แต่จะเป็นข้อต่อไปข้อที่สี่ไง ก็คือต้องวางคอนเซ็ปต์แบรนด์ให้ชัดเจนนะคะ คอนเซ็ปต์แบรนด์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของคุณเนี่ยออกมาชัดเจน แบรนด์ของคุณจะออกไปในแนวเซ็กซี่หรือเปล่า คุณก็ ถ้าคุณคือคนเซ็กซี่ แบรนด์ของคุณออกมาในแนวเซ็กซี่เนี้ยโอเค แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนเซ็กซี่ แต่แบรนด์ของคุณเนี่ยจะออกมาในแนวเซ็กซี่ การขายของคุณเนี่ยมันจะมีมันจะส่งผลต่อการขายหรือเปล่า อันนี้ อันนี้นะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดนิดนึง เพราะฉะนั้นคอนเซปต์แบรนด์ต้องชัดเจน คุณจะไปแนวเซ็กซี่ไปเลย ไปให้สุด คุณจะไปแนวเอ่อน่ารักสดใสแอ๊บแบ๊วคุณก็ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์แบรนด์ต้องชัดเจน ข้อห้าก็คืออย่าออกนอกคอนเซปต์ เพราะว่าถ้าออกนอกคอนเซปต์เนี่ยลูกค้าก็จะงงนะคะ ลูกค้าก็จะแบบ เอ๊ะ อันนี้ใช่แบรนด์พี่หรือเปล่า หรือมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราวางคอนเซปต์แบรนด์ที่ชัดเจนแล้ว เราจะมาแนวสายเซ็กซี่ใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากที่จะมีแบบเป็นสายแอ๊บแบ๊วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ เป็นเซ็กซี่แบบแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วเซ็กซี่แบบน่ารักน่ารักญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้นะคะ แต่พยายามเดินให้ตรงคอนเซปต์แบรนด์ที่วางเอาไว้ก่อนในขั้นแรกนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะจดจำในสิ่งที่คุณเป็นตัวตนของคุณ ถ้าคุณเป็นคนเซ็กซี่แบรนด์ของคุณเซ็กซี่อันนั้นคือชัดเจนลูกค้าจะจำง่ายนะคะ ถ้าคุณเป็นคนเรียบร้อย แต่คุณมาขายความเซ็กซี่อย่างเงี้ยแบรนด์มันก็อาจจะแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์แบรนด์ต้องชัดเจน ต่อไปข้อที่หกนะคะ สินค้าต้องดี มีคุณภาพแล้วก็ถูกกฎหมายนะคะ สมัยนี้นะคะ สมัยนี้โลกโซเชียลน่ากลัวมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำทุกอย่างให้ออกมาดีให้ออกมา perfect ก่อนที่จะวางขายในตลาดนะคะ เพราะว่าสินค้าทดแทนมีเยอะมาก เช่นน้ำหอม น้ำหอมในตลาดเนี่ยมีเยอะมาก มีหลายแบรนด์มาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณขายได้คือสิ่งที่จะทำให้คุณโดดเด่นกว่าแบรนด์อื่น สิ่งที่จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำคือสิ่งที่แบรนด์อื่นไม่มีและแบรนด์คุณมีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องทำให้ถูกกฎหมายสินค้าดีมีคุณภาพนะคะ ก่อนที่จะทำแบรนด์น้ำหอมหรือเอ่อเครื่องสำอางต่างๆ หรือธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคะ คุณก็จะต้องเอ่อรู้เขารู้เรา คุณอาจจะต้องกลับไปดูว่าในตลาดเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้าง ขาดสินค้าอะไรบ้าง และอะไรที่เป็นจุดขายในตัวคุณ คุณดึงจุดขายในตัวคุณออกมานะคะ และคุณเอามาทำการตลาดในตรงนั้น มิวเชื่อว่าทุกคนนะคะ มีความ สามารถในตัวเอง ทุกคนมีความเก่งในตัวเอง เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัวที่จะทำนะคะ ถ้าอยากทำปรึกษาเราเข้ามาคุยกันนะคะ มิวสามารถแนะนำให้ได้ในสิ่งที่มิวจะมองนะคะ แล้วก็คุณเหมาะกับอะไร มิวก็จะแนะนำให้คุณ ไปแบบนั้น เหมาะกับกลุ่มแบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะวางตลาดวางกลยุทธ์การขายผลิตของออกมาเนี่ยได้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของคุณได้นะคะ ข้อต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ จิตใจต้องเข้มแข็งพร้อมรับกับทุกสถานการณ์ เพราะว่าโลกโซเชียลมันน่ากลัวมากนะคะ จิตใจต้องเข้มแข็งนะคะ เมื่อเริ่มทำธุรกิจเนี่ย สิ่งที่จะตามมาก็คือปัญหาต่างๆมากมาย เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง เล็กก็แก้กันไป ใหญ่ก็แก้กันไปนะคะ ปัญหามีอยู่สองอย่างคือ หนึ่งคือแก้ได้ แก้ได้หาจุด ที่เป็นต้นเหตุให้ได้ หาจุดที่มันเป็นปัญหาให้ได้ แก้จากจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถเดินต่อไปได้ สอง คือปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้นะคะ ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ เราพยายามหาเหตุผลว่าทำไมมันถึงแก้ไม่ได้นะคะ และมาอธิบายในสิ่งที่ลูกค้าเข้าใจ มาอธิบายในสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องให้ผู้เกี่ยวข้อง ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเข้าใจ แล้วมันก็จะสามารถเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้นะคะ เมื่อเกิดปัญหาเนี่ยพยายามมีสติเข้าไว้นะคะ สติเนี่ยจะทำให้เราสามารถหาจุดต้นเหตุของปัญหาได้ และที่สำคัญนะคะ อย่าแก้ปัญหาคนเดียว เพราะว่าถ้าเราแก้ปัญหาคนเดียวเนี่ย เราจะมองไม่เห็นสิ่งต่างๆรอบตัว เราจะมองแต่สิ่งที่เราคิดอยู่ใน mindset ของเราแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ แต่เราจะไม่ได้รับคำแนะนำหรือได้รับคำ เอ่อ รอบตัว เอ่อ ได้รับการแนะนำรอบตัวจากสิ่งคนรอบตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาแก้ปัญหาเนี่ย ให้คุยกับคนอื่น ให้หาเพื่อนคู่คิดนะคะ แฟนก็ได้ น้องก็ได้ เพื่อนก็ได้นะคะ ว่า เฮ้ย มันมีปัญหาแบบนี้เราจะทำยังไงดี มันมาจากตรงนี้อะไรยังไง อย่า อย่า เอ่อ ขี้เกียจที่จะอธิบายนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณอธิบายเนี่ย มันหมายความว่าคุณได้คิดทบทวนในสิ่งต่างๆไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อเกิดปัญหาสิ่งที่จะทำให้แก้ปัญหาได้ก็คือ หนึ่ง สตินะคะ สอง ก็คือมีเพื่อนคู่คิด สาม ก็คือหาจุดต้นเหตุของปัญหาให้เจอนะคะ ข้อต่อไปข้อที่แปดนะคะ ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนค่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ ดูดิ โควิดก็มาใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีเงินทุนหมุนเวียน เอาไปลงมีเงินอยู่ หนึ่งแสน ลงทุนหมดเลย หนึ่งแสน ไม่โอเคนะคะ ถ้าคุณมีเงินอยู่ หนึ่งแสน คุณควรที่จะลงทุนประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น อีก สี่ถึงสามหมื่น สามถึงสี่หมื่น เนี่ย คุณก็เก็บไว้ เก็บไว้เพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียน เก็บไว้เพื่อเป็นการทำการตลาดอย่างเงี้ยนะคะ ถึงจะเป็นการทำธุรกิจที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า ก็คือการศึกษาสินค้าแบบเดียวกันในตลาดนะคะ แล้วก็เปิดรับไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะว่าโลกในปัจจุบันเนี่ยมันหมุนไปเร็วมาก บางทีสิ่งที่คุณผลิตในล็อตนี้ ในเดือนหรือสองเดือนข้างหน้ามันอาจจะเอาไปแล้วก็ได้ มันอาจจะเก่าไปแล้วก็ได้ มีสิ่งใหม่ มีสิ่งอื่นเข้ามาเพื่อที่แบบใหม่กว่า ไฉไลกว่า เจ๋งกว่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องศึกษาสินค้าที่มีอยู่แล้วในตลาด อย่างที่มิวได้พูดไปแล้วนะคะ ว่ามีช่องว่างตรงไหน คุณก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาสร้างเป็นจุดขายของคุณ และคุณจะต้องเรียนรู้ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีจุดขายในตรงไหนนะคะ ก็กลับมาเหมือนเดิมเลย คอนเซปต์แบรนด์ต้องชัดเจนนะคะ คุณมีจุดขายในตัวเองตรงไหน คุณทำให้ตัวเองเป็น จุดขาย เพราะว่าตัวคุณเองก็เหมือนแบรนด์สินค้าของคุณนั่นเองนะคะ คุณทำให้ตัวเองมีจุดขาย คุณทำให้ตัวเอง เอ่อ น่าเชื่อถือ พูดอะไรลูกค้าก็เชื่อ อันเนี้ยสินค้าในแบบเดียวกัน จุดขายอยู่ตรงคุณ เมื่อลูกค้าซื้อของไปแล้ว ลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำได้ก็ต่อเมื่อสินค้าดีมีคุณภาพ อย่างเช่นน้ำหอม น้ำหอมลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำก็ต่อเมื่ออะไร หนึ่งคือกลิ่นใช่ สองคือความติดทนนาน ใช่ไหมคะ เพราะถ้ากลิ่นไม่ติดทนนาน พอยต์สำคัญของน้ำหอมเลยคือความหอมและความติดทนนาน ถ้ากลิ่นไม่หอมไม่ติดทนนาน ลูกค้าก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำแน่นอน เพราะน้ำหอมในตลาดมีเยอะมาก มีหลายแบรนด์มากนะคะ สินค้าเดียวกันขายได้ไหม ขายได้ แต่คุณต้องมีจุดขายที่ชัดเจน คุณต้องมี เอ่อ จุดขายที่เป็นตัวของคุณเองนะคะ ข้อที่สิบนะคะ คือเรียนรู้ความต้องการของลูกค้าและการตลาดตลอดเวลานะคะ สิ่งที่ต้องทำควบคู่กับการทำแบรนด์ก็คือการทำการตลาดนะคะ สิ่งที่สำคัญของการตลาดก็คือ แบรนด์ของคุณจะต้องรู้ว่าลูกค้าของคุณคือใคร การตลาดของแบรนด์เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ ความต้องการของลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณรู้ว่าลูกค้าของคุณคือใครนะคะ การทำแบรนด์ของคุณก็จะไม่ยากอีกต่อไป อย่างเช่นวันนี้นะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งมาคุยเรื่องการทำแบรนด์นะคะ ถามไปถามมา ถามไปถามมานะคะ ก็ได้คำตอบว่ากลุ่มกลุ่มลูกค้าของของแบรนด์เนี่ยนะคะ ก็คือพวกสาวโรงงานนะคะ พวกที่ทำงานอยู่ในโรงงาน เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยกลุ่มลูกค้าชัดเจน กลุ่มลูกค้าประเภทนี้นะคะ ก็คือชอบกลิ่นน้ำหอมที่ฟุ้ง มีกลิ่นค่อนข้างที่จะมีความแรงในระดับหนึ่ง ฟุ้ง หอม ชัดเจน จะออกไปในทางหอมหวาน แล้วก็หอมเซ็กซี่นะคะ จ่ายต่อบิลไม่แพง เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณได้กลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนแบบนี้แล้วนะคะ มิวก็จะสามารถแนะนำได้ถูกเลยว่าคุณควรที่จะผลิตน้ำหอมแบบไหนยังไง เมื่อกลุ่มลูกค้าเป็นสาวโรงงานนะคะ ที่ต้องทำงานในโรงงานนะคะ จ่ายต่อบิลเนี่ยก็อาจจะไม่เกิน สองร้อย หรือ สองร้อย นิดๆ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในการทำเนี่ยก็อาจจะเลือกทำเป็นที่ สิบมิลลิลิตร หรือ ยี่สิบมิลลิลิตร อ่า เพื่อที่เวลาจ่ายต่อบิลเนี่ยเขาจะได้ไม่กระทบกระเทือน เอ่อ สภาวะ การหมุนเวียนของเงินของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อคุณมีลูกค้า เมื่อคุณมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนแล้วเนี่ย การทำแบรนด์ก็จะไม่ยาก ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ว่าโอ้ยจะต้องทำยังไง จะต้องยิงเพจ Facebook หรือเปล่าอะไรยังไง ไม่ต้องกลัวนะคะ ทำไปแล้วเนี่ย ค่อยๆ ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ไม่ต้องวิ่งนะคะ ค่อยๆเดิน เดิน เดินไปเรื่อยๆ เดินอย่าหยุด การทำการตลาดคือการทำซ้ำ การทำบ่อย การทำให้ลูกค้าเห็นซ้ำๆว่าแบรนด์เป็นยังไง มีกลิ่นอะไรบ้าง present วันละกลุ่ม มีลูกค้าเข้ามาแล้วขอรีวิวหน่อย น้ำหอมเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือการทำการตลาดแบบขั้นต้นแบบค่อยๆไปนะคะ ยังไม่ต้องไปทุ่มเงินกับการยิง Facebook มากนะคะ เพราะว่าคุณต้องหากลุ่มลูกค้าของคุณที่เจอก่อน แล้วคุณถึงจะค่อยยิง Facebook ไปนะคะ อันนี้ก็เป็น สิบ บทเรียนนะคะ ที่วันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะคะ สู่ความสำเร็จในการทำแบรนด์น้ำหอมไป ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ หรือถ้าอยากทำแบรนด์น้ำหอม อยากมีแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเอง ก็ทักเข้ามาคุยกันได้ ทักเข้ามาหากันได้ หรือจะเข้ามา test น้ำหอมที่ร้านก็นัดเวลากันเข้ามาได้นะคะ เรามีหน้าร้านชัดเจนนะคะ อยู่ที่สงประภามาร์เก็ตดอนเมือง สงประภาดอนเมืองนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจจะเข้ามา test กลิ่นหรือจะเข้ามาคุยในเรื่องของการทำแบรนด์ พี่หนูมีงบอยู่เท่านี้ อยากจะทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ยินดีนะคะ เข้ามาคุยกันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ